สวัสดีครับวันนี้ในเกม Soul Land New World วันนี้เราก็จะพามาดูการ์ดใหม่ที่แอบอัปเดตมาละกันนะในส่วนของการ์ดเซียนกระบี่เฉินซินแบบระดับ UR Ultimate นะก็บอกเลยว่าเป็นการ์ดที่อัปเดตมาใหม่อีกแล้ว แล้วก็ไม่มีในประกาศด้วยในส่วนของการ์ดใบนี้นะเนี่ยเพราะว่าตรงอ่าประกาศอัปเดตพวกนี้ก็ไม่ได้มีบอกว่าจะมีการ์ดใหม่เข้ามานะไม่รู้ว่าจะเข้ามาตอนไหนอาทิตย์หน้าไหมหรือว่าอาจจะภายในเดือนนี้หรือเปล่าในส่วนของการ์ดใหม่นะแต่ในสมุดภาพแบบมีให้เราดูละในส่วนของการ์ดใหม่นะก็คือการ์ดเฉินซินนั่นเองเดี๋ยวผมพาไปดู นี่นี่ก็จะเป็นการ์ดนี้เลยนี่เห็นไหมเซียนกระบี่เฉินซินบอกเลยโอ้โห art เท่มากในส่วนของปูกระบี่เรา แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูระดับ UR กัน นี่นะระดับ UR บอกเลยโอ้โหการ์ดแบบ art แบบสวยและเท่มากเลยดูดิในส่วนของเฉินซินนะก็เป็นการแบบแอบเอามาใส่ในส่วนของสมุดภาพนะแต่ในอัปเดตก็ไม่ได้บอกว่าจะมีการ์ดมาอะไรยังไงนะในส่วนของการอัปเดตวันนี้เนาะก็ไม่ได้มีบอกว่าจะการ์ดจะมาอาจจะมาอาทิตย์หน้าหรือ ภายในเดือนนี้แหละคิดว่าน่าจะมาในส่วนของการ์ดเฉินซินทุกคนก็เตรียมที่สุ่มรอไว้เลยนะก็ไม่ใช่เป็นการ์ดเทพนะก็เป็นการ์ด UR Ultimate ธรรมดานะไม่ใช่ส่วนของการ์ดเทพเนาะส่วนของเฉินซินนี่นี่เรามาดู status พื้นฐานกันดีกว่า status พื้นฐานก็จะบวกกำลัง สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ในส่วนของ damage critical นะตรงนี้ก็ค่อนข้างดีเลยในส่วนของสองอันนี้กำลังกับ damage critical เดี๋ยวเราพาไปดู skill ใหญ่กันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะในส่วนของ skill ใหญ่ นี่มาดูในตรงการ์ดนี่จะดูได้ละเอียดมากกว่าเนาะในส่วนของเอฟเฟกต์ นี่นะก็จะ buff เป็น buff ตรงนี้นะในส่วนของเทพและปีศาจนะนี่ในส่วนของตรงนี้นะโอ้โห buff ค่อนข้างยาวเลยส่วนของการ์ดอ่าเฉินซินมาลำดูเลยดีกว่า ทุกครั้งที่ปล่อยทักษะวงแหวนเราก็จะได้รับเจตจำนงกระบี่เจ็ดสังหารมาหนึ่งขั้นนะก็จะบวกความเร็วในการเคลื่อนที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage สุดท้าย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ damage สุดท้ายดิพลังโจมตีสุดท้ายมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สิบ วิแล้วก็จะซ้อนทับได้ ห้า ขั้นก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่จะบวกมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะในส่วนของซ้อนทับ ห้า ขั้น แล้วก็จะได้รับเอฟเฟกต์ แก่นแท้วิชากระบี่ต่อเนื่อง สิบห้า วิแก่นแท้วิชากระบี่จะบวก damage สุดท้ายเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ และในขณะได้รับเอฟเฟกต์นี้เสริมสถานะขึ้นอีกก็คือทะลวงขีดจำกัดนะทะลวงขีดจำกัดก็จะได้รับ จะได้รับ damage สุดท้ายเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ ให้แก่ให้กับศัตรูในระยะ สิบ เมตร ก็คือศัตรูภายใน สิบ เมตรน่ะก็จะโดน damage อ่า damage สุดท้ายแรงขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ และเมื่ออ่าแก่นแท้วิชากระบี่สิ้นสุดลงจำนวนของเจตจำนงกระบี่สังหารเนี่ยก็จะหายไปภายใน สามสิบ วินะ แล้วก็จะรับเจตจำนงอ่าสังหารกระบี่ไม่ได้ด้วยในส่วนของในภายใน สามสิบ วิเนี่ยก็คือมันจะเอา stack อันเนี้ยมาระเบิดเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไร damage สุดท้ายตรงนี้คิดว่านะผมคิดว่าใช่มันก็จะหายไปภายใน สามสิบ วิเราก็จะเก็บ buff ตรงข้างบนนี้ไม่ได้นะในส่วนของเจตจำนงกระบี่เนี่ยก็บอกเลยว่ามันก็เป็นอ่าอะไรที่ค่อนข้างดีนะเพราะว่ามัน buff ในส่วนของพลังโจมตีสุดท้ายด้วยแล้วก็ damage สุดท้ายด้วยก็ว่างดีในส่วนอ่าการ์ดเฉินซินนะคิดว่าแต่ก็อาจจะต้องเก็บ stack นานนิดนึงเพราะว่าถ้าใช้อ่าแก่นแท้วิชากระบี่ไปแล้วก็จะต้อง รออีก สามสิบ วิเลยกว่าจะใช้ได้ ก็ปกติแหละสำหรับการ์ด U Ultimate มันก็จะต้องแลกมาด้วย cooldown ที่นานค่อนข้างนิดนึง ก็แบบพอๆกับอ่าการ์ดเซลอูแหละผมพาไปดูเนี่ยเห็นไหมอย่างอย่างการ์ดเซลอูเนี่ยก็คือ หกสิบ วิเลยนะ กว่าจะกระตุ้น buff หนึ่งทีเห็นไหมก็คือ หกสิบ วิเลยก็ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะ เพราะว่ากระตุ้นไปแค่ สามสิบ วิเอง ก็ถือว่าไม่ได้นานนะ อย่างเสียวอูคือ หกสิบ วิเลยก็ค่อนข้างนาน แต่อันนี้ สามสิบ วิก็ไม่แย่เท่าไหร่นะ ก็เก็บ stack ได้ด้วย ก็คือถ้าแบบโอ้โหไปใบที่ห้านี่ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เก็บครบห้าขั้นก็คือแบบ ห้าสิบ เลยอะ โอ้อย่างโหดนะบอกให้ดูดิเพิ่มแบบอย่างเยอะเลยอะในส่วนของ ห้า ใบและ สิบ ใบอะเนาะก็เดี๋ยวเราก็ค่อยๆเปิดไปละกันในส่วนของถ้าแบบการ์ดมาอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมคิดว่าอนาคตเดี๋ยวก็น่าจะเข้าในส่วนของการสุ่มวงล้อนะในส่วนของเศษการ์ดเฉินซินตรงนี้ก็บอกเลยว่าแนะนำให้มีนะก็บอกเลยว่าพลังโจมตีสุดท้ายแล้วก็ damage สุดท้ายเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างบวก damage ให้ ไอ ดี เราค่อนข้างเยอะในส่วนของตรงนี้นะก็เดี๋ยวอ่าการ์ดมาเดี๋ยวผมก็จะมาสุ่มให้ดูแล้วกันว่า rate หรือว่าตู้ rate อะไรเป็นยังไงนะก็บอกเลยว่าการ์ดนี้ก็มีการแอบเข้ามาใส่เนาะก็ว่ามันอยู่ในสมุดภาพแต่ก็ไม่ได้บอกในประกงประกาศอะไรว่าจะมีการ์ดใหม่มาก็อันนี้ก็มาแบบ อ่าดูเอฟเฟกต์คร่าวๆมาดูการ์ดรีวิวการ์ดให้ดูแบบคร่าวๆก่อนละกันในส่วนของตรงนี้เดี๋ยวการ์ดจริงมาแล้วก็จะมาทดลองทดลอง damage แล้วก็มาสุ่มให้ดูกันในส่วนของการ์ดใหม่เฉินซินนะ ก็จบไปแล้วในส่วนของการอัปเดตในส่วนของการ์ดนะก็มีการแบบแอบเข้ามาใส่ในส่วนของสมุดภาพด้วยนะในส่วนของการ์ดใหม่ก็มาพามาดู art แล้วก็ skill คร่าวๆในส่วนของการ์ดใหม่กันนะเดี๋ยวรอแบบ การ์ดอัปเดตจริงเข้ามาเดี๋ยวเราก็จะมาสุ่มแล้วก็รีวิว damage อะไรให้ดูกันอีกทีว่าแรงแล้วก็ดีแค่ไหนในส่วนของการ์ดเฉินซินที่เข้ามานะวันนี้ก็ประมาณนี้กันในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ถ้าเพื่อนๆอยากให้แนะนำระบบไหนเกี่ยวกับเกม Soul Land New World ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกใต้คอมเมนต์ได้เลยในส่วนของคลิปวิดีโอนี้สำหรับวันนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
朝目が覚めても飲めないコーヒー、おしゃれじゃなくても別にこれで冷蔵庫開けて取り出すそうきびちゃん。いいね。やっぱいいね。